สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios 1.5S นะครับปี 13.14 สีขาวสวยๆนะครับมาพร้อมชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมเบาะผ้ากำมะหยี่สภาพตึงๆแน่นๆนะครับผมด้านในมี push start มาให้นะครับแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้นะครับคันนี้ไมล์เพียง 150,000 เท่านั้น
Give it to me like.
สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับผมวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับตัวรถเก๋งซีดานขนาดกลางนะครับเป็นตัว Toyota Vios 1.5S นะครับปี 2013-14 สีขาวนะครับสวยๆนะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1.5 ลิตรนะครับผมสำหรับโฉมนี้นะครับผมด้านหน้าของเขานะครับจะมาพร้อมกับตัวชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วใสๆแบบนี้นะครับผม กระจังหน้านะครับสีโครเมียมนะครับตัดด้วยกับสีบอดี้ตัวรถนะครับผมสีขาว นะครับผมคันนี้มีการตกแต่งนะครับในส่วนของสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสีสั้นขอแค่สีสันนะครับผิวพรรณบางเดิมนะครับผมรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไม้นะครับผม สำหรับรุ่นตัว S นะครับของเขาก็จะได้มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับผมขอบชิดๆนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับผม ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวล้อนะครับผม ล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะครับขอบ 15 นะครับผม ส่วนตัวยางนะครับได้เป็นยาง Bridgestone ไปนะครับยางเป็นปี 2020 นะครับผม นี่ครับมีการตกแต่งนะครับในส่วนของสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพสวยๆนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับผม กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม มือจับประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับผมสำหรับตัวกุญแจนะครับจะได้เป็นกุญแจ keyless นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับผมใช้ปลดล็อกรถง่ายๆเลยนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดด้านในนะครับ ด้านในของเขานะครับได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผม ปรับเครื่องเสียงนะครับ ได้ที่ซ้ายมือนะครับ มีตัวปุ่ม Engine Start ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ พับแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าจากด้านในได้เลยนะครับ คันนี้ไมล์ของเขานะครับใช้งานไปได้อยู่ที่ประมาณ 152,000 กิโลนะครับผม ด้านในหน้าจอเครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะครับเชื่อมต่อ USB AUX ได้นะครับ แอร์คันนี้นะครับได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ เบาะของเขานะครับจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับแล้วก็มีนะครับลวดลายสีน้ำเงินนะครับผมตัดนะครับ ตะเข็บเบาะต่างๆนะครับอยู่ในสภาพตึงๆแน่นๆสมบูรณ์นะครับผมอบกระชับนั่งสบายนะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมนี่นะครับในส่วนของแผงกั้นประตูของเขาก็จะตกแต่งนะครับเป็นสีดำนะครับ นี่ครับก็มีร่องรอยการใช้งานนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองคันนี้เป็นรถปี 13 ก็ 10 ปีแล้วนะครับก็มีสภาพร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะครับแต่ว่า ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับ มาดูความเดิมตัวรถนะครับเริ่มกันที่ซอกหลืบประตูนะครับ น็อตด้านแก้มไม่มีขยับไม่มีขันนะครับผมซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับ มาร์คสีตามสีจากทางโรงงานอยู่ครบนะครับ มีการติดตั้งสครับเพจกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ นะครับหัวน็อตตรงประตูฝั่งนี้นะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผม จุดแปะสติกเกอร์ต่างๆนะครับยังคงแนบสนิทเรียบเนียนนะครับผม น็อตประตูทุกจุดนะครับจะเป็นน็อตเดิมนะครับผมนะคันนี้บอกได้เลยนะครับสวยกริบทุกจุดนะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับผมเบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพตึงๆแน่นๆนะครับนั่งสบายๆนะครับผม นะตะเข็บด้านต่างๆนะครับยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม ด้านหลังด้านท้ายนะครับไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับ ขอบเหลี่ยมสันต่างๆอยู่ครบนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตัวกะระยะมาให้ทั้งหมด2จุดนะครับผมเวลาเข้าถอยนะครับค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับ ไฟเบรกต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับโลโก้ต่างๆตัวรถอยู่ครบนะครับผมมีไฟเบรกรุ่นที่3นะครับอยู่ด้านหลังให้ด้วย1จุดนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ สำหรับในส่วนของฝาท้ายนะครับสามารถเปิดได้ที่2จุดนะครับเปิดที่กุญแจรีโมทนะครับผมตรงนี้นะครับกดค้างไว้นะครับหรือว่า เปิดที่ด้านในนะครับ ด้านในก็ สามารถเปิดนะครับที่จุดนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ คันนี้ราคาถือว่าไม่แรงด้วยนะครับ 329,000 บาทนะครับทำให้คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ เพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นรถเก๋งซีดานคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับผ่อนไม่แรงนะครับด้วยการดูแลปัญหาก็ไม่จุกจิกนะครับ ด้านหลังนะครับมีในส่วนของถาดกันรอย มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดดูในส่วนของ ล้อยางอะไหล่นะครับแล้วก็ถุงเครื่องมือนะครับมีให้ครบเลยนะครับ ด้านล่างนะครับรถโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะครับรอยซีลทางมะพร้าวยังอยู่นะครับผมซีลเดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าด้านท้ายเขาโดนมาหรือเปล่านะครับนี่สังเกตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรางน้ำนะครับผม เป็นอาร์ตนะครับผมกลมคมชัดทุกจุดครับ ในส่วนของน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมสภาพเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับน็อตทุกจุดไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ รางน้ำตัวรถนะครับเมนอาร์ตกลมคมชัดนะครับผมนะการันตีได้นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะครับ หากใครสนใจคันนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถโอนจองออนไลน์นะครับแล้วก็ให้ไฟแนนซ์นะครับของบริษัทของเราวิ่งเซ็นให้ถึงบ้านได้เลยนะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับผมไม่ว่าจะอาชีพพนักงานเงินเดือนนะครับผมรัฐวิสาหกิจนะครับและข้าราชการนะครับหรือพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับผม ใครต้องการจัดเต็มฟรีดาวน์ก็ได้เลยนะครับผมนะสามารถเข้ามาจัดกันได้เลยนะ มาดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้นะครับผม น็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ แผ่นเพจตัวรถนะครับคันนี้เป็นรถปี 13 นะครับแผ่นเพจ นะครับผมมีเลขเครื่องนะครับเลขแชสซีต่างๆนะครับผมอยู่ครบนะครับ น็อต เดิมไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ซอกหรือประตูเดิมๆนะครับผมนะครับซอกต่างๆนะครับหัวน็อตเกลี้ยงเก่านะครับ อันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนกับตัว Vios นะครับ เอาไปใช้นะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะครับเป็นรถที่นะครับใช้งานง่ายๆคล่องเมืองนะครับคล่องตัวนะครับดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับดูแลปัญหาไม่จุกจิกนะครับผมอะไหล่เสริมนะครับอะไหล่แท้อะไหล่เทียบมีหมดนะครับผมเดี๋ยวมาชมนะครับรายละเอียดนะครับด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อครับ มาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตอนนี้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับนี่สภาพเดินเงียบๆกริบแบบนี้ไปเลยนะครับผมสภาพถือว่ายังใหม่มากๆนะครับ เครื่องเดินเงียบๆนะครับ จุด mark สีแต้มสีต่างๆจากทางโรงงานนะครับอยู่ครบสมบูรณ์นะครับภายในแห้งๆนะครับสะอาดนะครับผม สติกเกอร์มอกนะครับนี่ยังแปะแน่สนิทนะครับเม็ดอาร์คเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามปั๊ม R1 นะครับอยู่ครบ โช้คก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่เคยมีการโหลดเตี้ยใดๆหรือว่าแต่งใดๆมานะครับนะ ด้านในหัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมน็อตที่ฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ได้เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับผมแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ จุดแปะสติกเกอร์ต่างๆหน้าสนิทเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยลองสีพ่นทับนะครับ น็อตทุกตัวไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ เม็ดอาร์คเบ้าโช้คนะครับปั๊มต่างๆอยู่ครบนะครับ หัวน็อตนะครับที่ตรงคานนะครับด้านแก้มนะครับเดี๋ยวไล่เรียงไปเลยนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับคานเดิมๆนะครับรูกลมคมชัด ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ สภาพ สวยๆเกลี้ยงๆเลยนะครับผมโค้งมนทุกจุดนะครับผมนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้ที่ผมรีวิวไว้นะครับใครสนใจหรือว่าถูกใจคันนี้บ้างนะครับก็ติดต่อเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับกับตัว Vios 1.5S นะครับปี 13.14 ราคา 329,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ 5,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับสนใจปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมเบอร์นี้ 0831318826 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ